การสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาสร้างส่วนของเส้นตรง กำหนดส่วนของเส้นตรง มาสัก หนึ่งอันกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี เราจะสร้าง ส่วนของเส้นตรงอีกหนึ่งอันที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาลาก ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เทียบได้เลยเรามีไม้บรรทัดเนาะเราก็จะ เลื่อนลงมานิดนึง ลากไปพอประมาณนะคะ แล้วก็จะ สร้าง ส่วนของเส้นตรงมาหนึ่งส่วนก่อนนะคะ ก็คือ ตั้งเป็น x กับ y แล้วเออ x กับ z แล้วกันเนาะอ่า x กับ z นะคะ แล้วก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง x กับ z จากนั้นเราจะนำวงเวียนของเรา เปลี่ยนสีนิดนึงอ่า มา เราก็จะกางวงเวียนของเราให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี จากนั้น อย่าเผลอหุบพยายามให้มันมั่นคงที่สุดนะกาง ให้มันเท่ากันจากขนาดส่วนของเส้นตรง เอ บี เราก็จะ เอาปลายแหลมของเราเนี่ยเอาปลายแหลมของวงเวียนเนี่ยมาจุดไว้ตรงนี้ให้ x เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะสร้างส่วนโค้งให้มันตัดกับส่วนของเส้นตรง xz โอเคเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเราก็จะได้ ส่วนของ เส้นตรง ที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่เรากำหนดตั้งชื่อเป็น y แล้วกันตัวนี้เพิ่ม y เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้วเห็นไหมง่ายมากเด็กๆลองทำดูนะ